อรานท่านบอกว่าถ้าเกลียดใครให้เผาพริกเผาเกลือให้แต่ถ้ารักใครให้เผาพริกอย่างเดียวยังไงอ่ะก็เผาพริกเน้นๆใส่คุ้งแห้งเนืน้อหอมกระเทียมเต็มๆโขกเคล้าให้เข้ากันก็จะได้น้ำพริกเผาพันธายใส่ลงไปในอาหารแล้วเสิร์ฟให้ผู้นั้นกินจะหลงรักจนงหัวไม่ขึ้นเพราะน้ำพริกเผาพันธายใส่ลงไปในเมนูไหนก็อร่อยจนใครก็ต้องตกหลุมรัก พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นมองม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 ุมุมุมสวย่นมงแ่นมงแ่นมงอร่อยต้องมงต้องมงต้องมงมงกุฎทะเล่นมงลมงกุทะเล แห่แหนคุณภาพมาให้เยอะเวอร์จนคุ้มมงลงรัวรัวปลากระป๋องมองกุฎทะเลสิบเจ็ดปีลูกทุ่งมหานคร LTMF เต็มเกสิบาัญญาด้วยหัวใจเก <c oughs> ้าฝาไปด้วยกัน